สวัสดีครับ อยู่กับโบ๊ทโบ๊ทอีซูซุนครปฐมโปรโมชั่นดีที่สุดนะครับ วันนี้โบ๊ทจะมาพาชม Cab 4Z รุ่นท็อปสุดนะครับผมเสนอราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 855,000 บาท ใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ 69,000 บาท พร้อมจัดทรงให้ครบเลยนะ ไม่ใช่รถเดิมๆแบบนี้นะครับ วันนี้โบ๊ทจะมารีวิวรถเดิมๆให้ดูนะครับว่าเป็นไงไปชมกันเลย ด้านหน้านะครับก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ไฟหน้ามาแบบ Bi LED นะครับ Daylight นะครับ ติดเฉพาะเวลาที่สตาร์ทรถนะครับผมเราไม่สามารถปิดได้นะครับผมด้านล่างจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกอยู่ด้านขวามือนี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายเป็นไฟเลี้ยวนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ล้อกัน เรื่องล้อแม็กนะครับ รถคันนี้ก็จะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับผม รัดยาง Bridgestone ไซส์ 215/70 ล้อ 16 นิ้วนะครับ ภาพรวมรถคันนี้ Cab 4Z นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ อย่างเช่นคันนี้จะเป็นสีเทาแลมโบนะครับ มีสีบรอนซ์เงินและสีขาว เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ Cab 4Z ด้านหลังมาพร้อมกับกล้องมองหลังขณะเวลาถอยรถนะครับ ไฟด้านหลังจะมาพร้อมระบบไฟ LED ทั้งสองข้างเลยนะครับผมพร้อมกันชนท้าย ถังน้ำมันความจุขนาด 76 ลิตรนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ดีเซล B0 ถึง B20 เลยนะครับผม กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวติดขณะเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับผม มาพร้อมกับระบบ Immobilizer ติดมาจากโรงงานครับ กุญแจมาพร้อมกุญแจรีโมทเดิมโรงงานครับผม ด้านคอนโซล เริ่มต้นด้วยที่พวงมาลัยนะครับ จะมาพร้อมกับฟังก์ชันด้านซ้ายมือนะครับ เป็นควบคุมของหน้าจอ ส่วนด้านขวาเป็น Cruise Control ที่อยู่ในเฉพาะรุ่น Z ขึ้นไปนะครับ หน้าจอเรือนไมล์จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับผม หน้าจอมาพร้อมหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับผม ก็จะเหมือนรุ่น SDA นะครับ แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่มีโครเมียมนะครับ แต่งตกแต่งสวยงาม แล้วก็ตัวไล่ฝ้าเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผม อุปกรณ์ตรงชาร์จแบตนะครับ สามารถเสียบกล้องหรือชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ ที่เสียบ USB จะอยู่ด้านนี้นะครับ เปิดออกมานะครับ จะมีที่เสียบ USB แล้วก็ AUX นะครับผม ไฟบอกตำแหน่ง Passenger Airbag อยู่ด้านนี้ เขาให้ช่องเก็บของมาใหญ่มากเลยนะครับ ด้านบนจิ้มเข้าไปนะครับ ส่วนด้านล่างก็กดจิ้มเข้าไป มีที่เก็บของทั้งสองฝั่งเหมือนกัน ความพิเศษของรุ่น Z ก็คือสามารถพับกระจกได้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็หมุนเปิดปิดกระจก ล็อกกระจก เปิดล็อกประตู ปลดล็อกประตูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบพับกระจกนะ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ ก็จะพับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ปลดออก ส่วนรุ่น Z ก็จะมีลำโพง 2 จุดอยู่ด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับ ขาดไม่ได้เลยคือแอร์ช่องหลังนะครับ มาพร้อมกับเดิมโรงงาน มีแอร์ส่องเฉพาะคนด้านหลังพร้อมที่ชาร์จแบตตรงนี้ด้วยนะครับ เรื่องเบาะนะครับ ก็จะมาเบาะหนังแบบ Coolmax นะครับ ตั้งแต่คนขับคนนั่งแล้วก็ด้านหลังเลย รุ่น Z นะครับก็จะเป็นไฟ Daylight สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็น traction control นะครับ โดยปกติรถคันนี้จะมี traction control เปิด on ไว้อยู่แล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปจิ้มปุ่มมาเลยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ที่เปิดฝากระโปรงนะครับ ฝาถังน้ำมัน วิธีเปิดฝากระโปรงนะครับ ให้เราทำการสอดนิ้วแบบนี้นะครับ เข้าไปนิ้วชี้นิ้วเดียวก็ได้ตรงบนตัว Z นะครับ สอดนิ้วเข้าไปปุ๊บดันซ้ายนะครับ มันก็จะเปิดได้แบบนี้เลยนะครับ เรื่องเครื่องยนต์นะครับ มาพร้อมรหัส RZ4E-TC นะครับผม เอาละครับ นี่ก็จะเป็นภาพรวมของ 4 ประตูตัว Z ตัวเตี้ยนะครับผม เสนอราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 855,000 บาทนะครับ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นเลย 69,000 บาท พร้อมจัดทรงแบบนี้ได้เลยนะครับผม พี่ๆ คนไหนสนใจโทรมาหาโบ๊ทที่ 0943214664 นะครับผม แล้วพบกัน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปรีวิวรถรุ่นไหนอีกให้ดู หรือไปไหนกันต่อนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อได้เลย ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ